แล้วทุกคนมันได้มาแล้วทุกคนมันได้มาแล้ว <laughs> ตัวนี้โอเค ผมติดเกียร์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเพิ่มอ่าเลเวลให้มันก่อนนะครับ เฮ้ยทุกคนผมได้มาแล้ว เย้ my god เธอคือบอกได้เลยว่า เป็นตัวที่ผมตื่นเต้นมาก อันนี้เอ่ออันนี้อ่าทีเดียวร้อยสี่สิบเลย เป็นกบเก้าดาวนะครับทุกคนอ่ะไทโยนะครับ skill ของมันนะครับ skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการ damage นะครับทะลุมาตะสี่สิบเท่า แล้วก็ skill ที่สองนะครับบวกอ่าเพิ่มระยะโจมตีความแม่นยำของศาสตร์แล้วก็ reset skill ให้เพื่อนด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดทีมไป ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันสามารถแทนตัวไหนได้ไหม ผมคิดว่ามัน reset skill ก็เอา Stanley Fisher ออกก่อน โอเค เริ่ม เดี๋ยวเราลองลงไปเล่น พี วี พี กันด้วยกันนะฮะทุกคนว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยอ่ะผมได้ทำการปล้นเกียร์จากตัวบินผมมา เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวบินนะฮะ ผมชอบทีมภาคพื้นมากกว่าอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นนะครับ ทุกคนเพราะว่าทีมผมเป็นธาตุเป็นอ่าตัวของไทโยฮะเป็นธาตุไม้ โอเค ลองดูโอ้โหทีมนี้ ทีมนี้ไทโยเขา max ด้วย เราไปเราอย่าไปหยองนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็มีตัวมีดี เออเราก็มีดีของเราอยู่ ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะทุกคน โอ้โห เอาแล้วเปิดมา เปิดมายิงเลย เปิดมาเขายิงเลย งงมาก อ่าโอเคอ่ะดูตรงนี้ก็คือมันสามารถที่จะ โอ้โห มันไม่ยืนยืนไม่ได้เลยทุกคน มันเตาตุย มันโดนยิงแล้วมันก็ตุย งงมาก อ่ะเดี๋ยวเราดูว่าไทโยจะสามารถทำอะไรได้ไหม รู้สึกว่า damage ของไทโยเป็นเป็นตัวที่ damage หนักพอสมควรนะทุกคนดูจาก เออผมเคยสู้กับมัน แล้วก็รู้สึกว่าโอเค skill ต่างๆเนี่ยดูโอเคดีนะฮะทุกคนแล้วก็ในส่วนของในส่วนของดามง damage อะไรเงี้ยผมเคยสู้แล้วก็มันยิงผมเนี่ยรู้สึกว่ามันแรงเหมือนกัน เออที่ผมเจอมันมานะ แต่ไม่รู้ว่ามัน โอ้ยเอ้ยได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ทุกคน เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมเวลามันวิ่งไปทีมึงปึ้งใช่ไหมมันวิ่งเข้าไปใช่ไหม skill โจมตีมัน เอ้ยมันหนักอยู่ เพราะว่ามันเป็นสายว่องไวนะฮะทุกคนเราก็ติดเกียร์แบบดีๆให้มันนิดนึง อ่า ทีมนี้ค่อนข้างที่จะโหดขออนุญาตเรียกนะทุกคนเพราะวันนี้วันเสาร์นะผมก็ต้องแบบคอยระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเอ่อดูแล้วเนี่ยอ่าดูแล้วเนี่ย skill ของ skill ของไทโยก็จะเป็นก็จะเป็นแบบอ่า damage ดีอยู่พอสมควรเอ้ยทีมนี้ไม่มีตัวบิน ผมไม่สู้กับตัวบินนะทุกคน เอออย่าลืมเตือนผมด้วยอ่าทีมนี้ทีมนี้เจอตัวใหม่ด้วยกัน ซึ่งของเขา max หมดเลยของผมเนี่ยก็ยังแบบเป็นเริ่มเริ่มต้นอยู่ทั้งสองตัวนะครับเป็นเวลร้อยสี่สิบเอออ่าโอเค ปล่อยออกไปครับทุกคน อ่าผมรู้สึกว่าชิโยงของผมชิโยงของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันปล่อยตัวไวกว่า แต่ว่าตัวอะไรทำไมยิงแล้วตุย อ๋อ ฝั่งนู้นไทโยของฝั่งนู้นคือคือแรงมาก ไทโยของฝั่งนู้นคือไม่ยอม ชี ชีจัดหนักจัดเต็มชีมีหนักมีเบา เออชีไม่ยอมนะโอ้โหโอ้โห เขาฝั่งนู้นคือแบบว่าจัดเต็มมากไม่น่าจะยอมอ่ะผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะทุกคนอ่ะขออนุญาตพัดก่อนนะทุกคนได้เปรียบไหม อ่ะโอ้โหไม่ได้เปรียบเลยเพราะว่าฝั่งนู้นคือ ฝั่งฝั่งนู้นคือแบบว่า อ่าได้อยู่ได้อยู่อ่ะ อย่างน้อยเราเก็บไอเทมไว้ใช้ สักอย่างหนึ่ง อ่ะ ดูแล้วกันนะทุกคนว่าจะสามารถเอาชนะได้ไหมฝั่งนู้นพัดกลับมาแล้วนะฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวรอผมมีไอเทมอมตะไว้ใช้หนึ่งอัน โอ้โห ฝั่งนู้นฝั่งนู้นคือจัดหนักมากทุกคนไทโยฝั่งนู้นคือแรงนะผมว่ารู้สึกว่าไทโยฝั่งนู้นคือแรง แล้วก็ผมเนี่ยรู้สึกว่ายืนไม่ได้โดนยิงทีตุยเลยอะทุกคนไม่รู้ว่าเหมือนจะเป็นไทโยนะฮะฝั่งนู้นที่ยิงเรามา แต่ผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้น ไทโยเขาติดเกียร์โดนแน่นอนเปล่า เนี่ยเห็นไหมเขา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 อยู่กันเยอะทุกคนเขาอยู่กันเยอะแล้วก็ได้เปรียบโอ้โหไอ้บราวน์ที่มียมทูตนี่คือโหดมาก คือรู้สึกได้เลยว่ามันโหด มันปวดเนี่ยทุกคนมันมันสร้าง summon มา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรทำโอ้ เฮ้ยตัวอะไรทุกคนตัวอะไรตัวอะไรยิงอ่ะ ไม่ทันแต่แต่หนักมากเมื่อกี้ฝั่งนู้นหายไปเลยคืบหนึ่ง หายไปเลยหนึ่งคืบ โอ้โหตัวอะไรตัวอะไรยิงเหมือนจะเป็นชิยงใช่ไหม เหมือนจะเป็นชิยงนะฮะทุกคนโอ้โห หนักมากเพราะว่ามันติดเกียร์โดนแน่นอนให้มันนะฮะมันก็เลยแบบว่า นิดนึง เออครั้งนี้น่าจะแพ้ไม่น่าจะชนะได้เพราะว่าฝั่งนู้นคือยืนได้แล้วฝั่งนู้นเขายืนได้แล้วอ่ะโอเคน่าจะแพ้แต่ไม่เป็นไรนะฮะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปดูเกียร์ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันว่า ประมาณไหนดูจากดูจากการที่เราสู้กับเขามาเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกได้เลยนะครับว่ามันโหด มันโหด เพราะว่าฝั่งนู้น อุ้ยเกียร์มันก็ มีแปดดาวไงทุกคนเห็นไหมล่ะใช้ skill ต่างๆโอ้ แต่เราก็คือแบบสู้ตายนะเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนเห็นมันยิงใช่ไหมปึ้งเดียวหายหมด แรงมากไม่รู้ฝีมือชิยงหรือว่าฝีมือของไทโย อะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนครั้งนี้แพ้เดี๋ยวครั้งนี้ต่อครั้งต่อไปครั้งนี้แหละอ่าลองดูแล้วกันว่าเราจะสามารถชนะได้ไหมอืม แต่แซลลี่พุชเชอร์ผม max อะทุกคนผมไม่น่าจะเอาออกมาแทนนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองดูแล้วกันว่าผมจะเอาตัวไหนมาแทนต่างๆตัวอื่นๆนะฮะทุกคนเออ อ่าดูแล้วกันนะฮะชิวง ชิวงไทโยปึ้ง เออ combo สองตัวนี้รู้สึกว่าดีนะฮะทุกคนเพราะว่าอ่าธาตุอ่าตัวหนึ่งเป็นธาตุไม้ตัวหนึ่งเป็นธาตุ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 ไฟเออ รู้สึกว่าผมชอบทั้งธาตุไม้และธาตุไฟเลยทุกคนตัว เอาทุกคนเมื่อกี้เพื่อนโทรมานะจ๊ะ ขออนุญาตยิงต่อ อ่าจ้าไงจ้าไง ดูจากตรงนี้ก็คือฝั่งนู้นก็คือไม่ไม่ยอม ชีไม่ยอม ชีชีเสิร์ฟ เอาเราพัดกลับแล้วเราไม่ได้ใช้ไอเทม เอาวันนี้วันเสาร์แล้วบอดโหดมาก ไอ้ยะ เราก็ไม่ยอมนะฮะ เราไม่ยอมทุกคนเพราะว่าถ้าครั้งนี้แพ้ <laughs> ก็ก็คือแพ้เพราะแพ้มาแล้วสองครั้งไม่เอา ไม่ได้ ต้องชนะ เท่านั้น ลองดูแล้วกันไม่โอ้โหไม่น่าจะชนะได้นะ เพราะว่า เพราะว่ามันมันเสียเปรียบ โอ้ยทุกคน ผมลืมใช้ไอเทมอ่ะ ผมลืมใช้ไอเทมแน่เลยเมื่อกี้พัดกลับแล้วก็คือ ไม่ได้ยิงที่เป็นไอเทม แต่ก็โอเคครับทุกคนดูจาก เออต่างๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไทโยเป็นตัวที่เก่งนะครับทุกคนเบื้องต้น แล้วก็เกียร์นะครับแนะนำให้ติดดีๆให้มันนิดนึงเพราะว่าผมมีประมาณนี้แหละก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้ว อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย